สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการทำภาพซ้อนภาพนะครับ ก่อนอื่นก็คลิกโปรแกรม CAMTASIA ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็นำ ไฟล์รูปภาพเข้ามานะครับ นำไฟล์เข้ามานะครับ ไฟล์เข้ามาครับโอเคครับ เอานี่หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวก็เอาอีกอันหนึ่ง เอานี้นะครับ กดแช่ไว้นะครับ กด control แช่ไว้นะครับ เห็นไหมครับ แช่ไว้แล้วก็คลิกกด control แช่ไว้แล้วก็คลิกอย่างนี้นะครับ คลิกครับให้เป็นสีฟ้าอย่างนี้ครับโอเคครับ มันก็จะได้เข้ามาสองรูปนะครับ ใน Open ได้ไปสองรูป ได้ครับเข้ามาสองรูปเลยครับ โอเค เสร็จแล้วจะทำภาพซ้อนภาพยังไงครับ แล้วก็คลิกขวาครับ คลิก Add to Timeline ครับ คลิกขวาครับคลิก Add to Timeline ครับ ซ้อน3เลยนะครับ ซ้อน3ภาพในภาพเดียวกันคลิกขวาครับคลิก Add to Timeline ครับ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะ คลิกตรงนี้ครับทำให้มันเล็กสุดครับเห็นไหมครับนะตรงนี้เลื่อนใหญ่เลื่อนเล็กได้นะครับ คลิกแช่ตรงปุ่มเนี่ยแล้วเลื่อนเล็ก มันจะได้เห็น ซ้อนกัน3ภาพนะครับ จะเอาภาพไหนเดี๋ยวคลิกก่อนครับนะคลิกไปทีหนึ่งให้มันมีกลมๆอย่างนี้ครับแล้วก็คลิกรูปให้มันเล็กลงนะครับ เห็นไหมมันเป็น3ภาพอยู่นะครับผมจะเอาภาพนี้ขึ้นมาเป็นภาพใหญ่นะครับ คลิกตรงนี้ให้เป็น 1280 x 780นะครับ Shrink to fit ครับ นี่มัน 100% ไม่ได้นะคลิก to fit นี่ครับปึ๊บเสร็จแล้วก็คลิก 1280 x 720นะครับ คลิกโอเคด้วยครับ เสร็จแล้วก็ทำภาพใหญ่ครับ หรือจะใส่ background ก็ได้นะครับ background ก็ตรงนี้ครับคลิก เห็นไหมตรงนี้จะ background นะ background เลือกสีได้นะครับ ผมเลือกสีส้มดูครับเห็นไหม คลิกโอเคนะจะมี background สีส้มใช่ไหม อันนี้เรา จะทำเต็มจอนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ จะใช้ก็ได้ตามใจครับ คลิกให้เป็นเส้นเหลืองๆนี้ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวภาพนี้เดี๋ยวคลิกแช่แล้วลากมาตรงนี้ก่อนครับ มาคลิกไปทีนะครับ แล้วก็ให้มันมีรูๆนี้กลมๆนี้เราก็เลื่อนมานะครับ เดี๋ยวนั้นก็คลิกภาพนี้มาวางไว้ตรงไหนครับแล้วก็ทำคลิกออกมาก่อนครับเลื่อนออกมาหมดเลยปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็นะคลิกภาพนี้ภาพเดียวนะครับเลื่อนออกมาครับ เลื่อนออกมาครับ เสร็จแล้วก็แตะให้มันมีเส้นเหลืองๆนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เมาส์ไปอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิกแช่แล้วก็ลากออกมาครับ เห็นไหมครับเป็นภาพซ้อนภาพแล้วนะครับ นี้เราจะเอาภาพนี้เข้ามาด้วยครับคลิกที่ภาพครับคลิกแล้วก็ทำขนาดภาพครับให้ใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็คลิกแช่ครับ หรือจะทำภาพให้หมุนก็ได้นะครับเนี่ยเอาเมาส์มาวางให้เป็นสีเขียวนี้ก่อนนะครับพอเป็นสีเขียวก็คลิกแช่ครับแล้วก็หมุน หมุนซะหน่อยครับ ให้เท่ๆครับ ใส่ไปอย่างนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับ ทำเขียวหมุนเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับภาพซ้อนภาพ ทีนี้ เราจะ import ออกมานะครับ เป็นภาพเลยนะครับก็คลิกที่ไฟล์ครับ Produce Special ครับ ชี้ที่ Produce Special ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาครับแล้วก็ Export Frame as นะครับ คลิกครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าW นะครับ เสร็จแล้วก็ save ครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปเอา ไฟล์ที่เซฟไว้นะครับ save default มันจะอยู่ที่ Camtasia นะครับ อยู่ที่ Camtasia ตรงนี้ครับ Document Camtasia เสร็จแล้ว W มาแล้วครับเนี่ย double click ครับ เห็นไหมครับภาพได้ออกมาแล้วนะครับ ภาพซ้อนภาพ3ภาพจะซ้อนกี่ภาพก็ได้ครับแล้วแต่ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับทีนี้เราก็ได้รูปภาพจะไปใช้งานอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับ บทนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามบทต่อไปครับสวัสดีครับ